อันนี้ต้องตั้งใจดูนะมันละเอียดนะอย่าดื้อนะ ต่อมาคุณศัพท์ขั้นกว่าเวลามันเปรียบเทียบในคำนามลูกเขาเขียนที่มาชัดเจนนะ fewer ตามด้วยนามพหูพจน์นับได้แล้วก็ than แปลว่า น้อยกว่า less ตามด้วยนามนับไม่ได้จำไว้นะ fewer ตามด้วยนามนับได้ less ตามด้วยนามนับ
ไม่ได้
more ตามด้วยนามนับได้และนับ
นับไม่ได้
อ้าวสี่คนสี่ประโยคประโยคที่หนึ่งไล่จากพัชรมาศของไม่อยู่อ่ะคณะผมแล้วกันนะประโยคที่หนึ่งสุทธิสาสองลูกอมรรุพีสามแล้วก็จันทิราสี่ลูกอ่ะเอาเริ่มเลยคนที่หนึ่ง There are fewer และอยู่